วชพี่ชายยังเคยลงกันลองลำตะลาสี่แยกบางโพ
ขอบคุณรางวัลน้ำใจที่มอบให้กับแดนเซอร์สาวสวยของเรานะครับ
จากบางโพไปเสียตั้งนานทิ้งบ้านฉันเลยไม่โกกลับมาแล้วเป็นสาวบางโพโอ้โหโอ้โหแล้วไม่โกจริงๆอ่ะ
มึงทายยัง
โอ้โอ้ โอ้โอ้คิดถึงบางโพ
เอาภาพนิ่งน้ำนะ
ส่งไปออกดันดาราช่องสามได้เลยนะครับทั้งสามท่านเนี่ย
คิดถึงพี่ชายที่ซอยสิบเอ็ดคิดถึงพี่นิดและพี่โอบางบานบวชพี่ชายยังเคยลองมาลองลำตะละละสี่แยกบางโพ
เฮ้ยมันมัน โป้งกระโปรง กระโปรง
จากบางโพไปเสียตั้งนานทิ้งบ้านฉันเลยไม่โกกลับมาเป็นสาวบางโพโอ้โหโอ้โหแล้วไม่โกจริงๆอ่ะ โอ้โอ้ โอ้โอ้คิดถึงบางโพอยู่บางบอนก็จะกลับบางโพเคยอยู่บางไทรก็จะกลับบางโพ เคยอยู่บางซื่อก็จะกลับบางโพเคยอยู่บางซ่อนก็จะกลับบางโพ เคยอยู่บางนาก็จะกลับบางโพเคยอยู่บางมดก็จะกลับบางโพ เคยอยู่บางอ้อก็จะกลับบางโพเคยอยู่บางพีก็จะกลับบางโพ โอ้โอ้คิดถึงบางโพ ขอบคุณค่ะ
ยัง ไม่ยัง
มัดใหม่มัดใหม่มัดใหม่
พันไหม
มัดใหม่
มึงถ่ายถ่าย